งัวออกลูกเป็นช้างแต่ผมขอเสือขอเสือเลย
ครับ
ผมว่าได้พี่น้องที่ถึกเบิดบ้าน ผมว่าได้พี่น้องที่ถึกเบิดบ้านก็ว่าไม่เห็นผมคนเดียว
อืม
ผมหนึ่งเจ็ดนี่ที่อยู่ติดกันเป็นหนึ่งเจ็ดเลยแหละ
ครับ
เลขสี่ที่อยู่ห่างประมาณประมาณ
คันลูกสิมาคำมาคูณแม่ก็ให้แม่ได้แม่เห็น
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ ฮ้อน
ในเมื่อเมื่อปัญญาแล้วผมก็
สิขอเลขต่อเนาะเท่านี้เนาะขอต่องวดเลยเนาะเอางวดประจำวันที่ สิบหก เดือนกรกฎาคม
คันให้มันคิวเด้อ
ครับเอาให้คิวๆแม่นๆเด้อ
ขอตองวดเลยแม่นบ่นี่
ขอต่องวดเลยครับ ขอต่องวดเลย
พอตีสี่ผมลุกมา
อ่า
มันออกมาเคียงนี่
จุดธูปจุดเทียนก่อนธูปเก้าดอก
อธิษฐานเอาตัวเนาะ
สาธุสาธุเดี๋ยวสิขอต่องวดนะครับ คุณผู้ชมนะครับ งวดกรกฎาคมนี้เนาะขอเลขต่องวดเลย
หลังจากชาวบ้านถูกมาเยอะ
หลังจากถูกกันยกหมู่บ้าน ถูกทั้งหมู่บ้านแล้วก็สิขอต่อเลยบัดเทื่อนี้วันวันที่หนึ่งนี่ ถือกันหลายบันไดย่ายย่าย
เออถึกหลายเติบอยู่ผู้เพิ่นถึกนั่น
บ่
อืม
ได้ว่าเขาว่าถือเป็นหมื่น
จ้าเพิ่นก็หกหมื่นเพิ่นถือได้หกหมื่น
อ๋อน้อง
สาวผู้น้องสาวเพิ่นนั่นแหละ
ครับเดี๋ยวงวดนี้ขอต่อเลยเนาะ
ใช่เราน้องคืนนั่นแหละเพิ่นว่าเพิ่นถือ
ครับ
เพิ่นเบิ่งเอานคอมันนั่นล่ะ
ครับ
อืม
แต่งวดนี้สิมาขอจะได้งวดวันที่สิบหก
ตองวดแหละขอตองวด
อ๋อสาธุ
อันใดก็ขอให้ได้ให้เห็นเด้อเห็นมานะทูบเห็นมาน้ำ
ครับ
เบิ่งอันนะต้นนะโตเพิ่นนี่แหละ
สาธุ
เพิ่นสิให้อืม
ครับ
เฮ็ดบุญเฮ็ดทานไปหาตัวเนาะ
จ้าแม่
ก็บอกเพิ่นในตัว
อืม
เออ
เจ้าของ
ให้ได้โชคได้ลาภเด้อนี่
เจ้าของเพิ่น ขอสู่ขอลาบน้ำเลยนี่
เพิ่นเจ้าของเพิ่นนี่กับฝาแฝดพี่กับน้อง
ครับงวดนี้สาธุ
เอออีนางเอ้ยคันลูกสิมาคำมาคูณแม่ก็ให้แม่ได้แม่เห็นให้มันชัดเจนให้มันคิวได้
เออ
เออให้ปรากฏน้ำน้ำทูปรากฏน้ำโต้ลูกโต้นี่แหละ
ครับ
เพิ่นสิมาคำมาสู้หาสิมาให้ลูกหลานอยู่ดีมีแห้งให้น้ำไหลด้วยก็ให้เห็นให้พ่อ
สาธุสาธุ
ธุเด้อให้เห็นให้พ่อเด้อผู้ศักดิ์สิทธิ์เอ้ย
เออ
ให้เขาระบือลือซ่าว่าเพิ่นให้โชคให้ลาภเพิ่นมาค้ำมาคูณให้เด้อ
อืม
สาธุให้เห็นเด้อ
สาธุสาธุ
ทำเดี๋ยวมาเนาะ
มาแล้วสามมาแล้วเห็นเป็นหยัง
สามหกครับในถูกมาสามหกครับ
สามหก
สองมาแล้วครับ
ขอตองวด ขอตองวดได้ตัวนี้เด้อพี่น้องได้สามหกแปดสามหกแปด
สร้าง
ง่วงสร้าง
นะครับนี่เป็นง่วง แต่ว่าลักษณะมันคือบ่มีตาด้านล่างง่วงสางก็สิเป็นปากจังซี่ครับ เป็นปากเหมือนลักษณะเหมือนสิพร้อมสิออกเขี้ยวแล้วจังซี่นะไอออกง่าแหละครับออกง่าด้านข้างแต่พอด้านล่างมาปั๊บมันสิกลายเป็นปากงัวครับกลายเป็นปากงัวเป็นลักษณะโดยรวมด้านบนนี่คือสร้างหมดเลย
เหมือนสร้าง
ครับเหมือนสร้างหมดเลยครับ หูกับเมียนครับ
ยกเมื่อไหร่ยก
เดี๋ยวผมยกไปเบิ่งคือสร้างเลยครับ
หางก็สร้างผิวของร่างก็สร้าง
ข้อกับไล่
นี่คือลักษณะคือสร้างเลยครับ
คิ้ว
หนังนี่ก็เป็นหนังสร้าง หนังหนา แข็งเหนียวแล้วก็ไอ้ตัวลายเนี่ยจะเป็นลายลักษณะเหมือนสร้างหมดเลยทั้งเบิด
แต่คิงเย็น
หนังนี่เป็นสร้าง
เย็นตลอดคิง
มันสิสร้างเบิดถ้าเบิ่งโดยรวมจังซี่สังเกตเบิ่งครับ
ตาบ่มี
นี่ครับถ้าบ่มีบ่เนี่ยก็สิสร้างเบิดเลยครับ แต่บ่มีตา
บ่เห็นหนึ่งเจ็ดชัดๆเลยวะ
เห็นชัดๆเลยวะ
บ่
เพิ่นเพิ่นเห็นนี่
เพิ่นเป็นคนถือ
เออเพิ่นเป็นคนถือนี่
โอ้
คอยคอยคอยคิดว่าคนสิเห็นเบิดบ้าน
บ่
โอ้ยคนสิถึกเบิดบ้านนำ
บ่
คอยคอยไปไปผูกบ้านอยู่ในสวนในป่าบุนะในในทุ่งนา
ครับ
คอยคอยเว่ากับแม่บ้านคอยปานนี้ก็ถึกเบิดบ้านแล้วมั้งก็หนึ่งเจ็ดอันเอาไปเอามามันมีคนเห็นคือคอยซ้ำเห็นคอยผู้เดียวบัดนี้
บ่
โอ้แปลกเว้ยไฟบ่เชื่อก็ต้องเชื่อเลยเว้ย
เนาะเห็นแดงคืนๆเลย
พูดก็ยังบอกป้าแม่นบ่
เออบอกป้าอยู่
ว่าป้าเอาในเรื่องหนึ่งเจ็ดป้าก็เลยว่าว่านั่นนี่เขามาเห็นหนึ่งเจ็ดเอาละป้าบ่เห็นตีก็ยังก็ยังคิดอยู่ในใจน่ะนะ
อ๋อครับ
บัดนี้มันก็มีเลขสี่อยู่ข้างหน้าห่างๆประมาณซ้ำนี่นั่นแหละ
โอ้
แต่หนึ่งเจ็ดมันอยู่คู่กันเลย
อืม
แต่สี่อยู่ห่างๆอืมแต่แต่สี่อาจจะมัวๆในสิมีขนขนผสมในแต่มันแดงคือเก่า
ครับ อืม
แดงแดงคือน้ำน้ำขูดที่เขาแกะแกะแผลเป็นนี่แหละ
ครับ
แต่หนึ่งเจ็ดนี่ชัดเจนแห่งโพดดอกบ่ต้องเลขแปลเลยบ่ต้องหยังเลยแบบหนึ่งเจ็ดคือเขาเขียนเลยแหละ
บ่
เออ
เจอมองได้หนึ่งเจ็ด
เจอนะมันมันมันบอกถาม
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
แผล
ช่วงอยู่ตรงข้างข้างที่ข้างที่ข้างที่เคยเห็นนี่ข้างข้างที่
เจอในในในอันนี้เลยบ่
ในข้อมันบ่
ในคอ
สีแดงเลย
มันมันเป็นสีแดงคือขูดเลยแหละคือเขาแกะแผลเป็นจังสันนะนะ
อืม
แต่ตัวนี้หาบ่เห็นแล้ว
อืม
ที่ผมบ่เสือเสือที่ผมผู้นี้เห็นจังสี่เพิ่นเห็นจังสันไอ้หนึ่งเจ็ดโยโกอยู่มีคนเห็นก็ยังเอิ้นป้ามาเบิ่งนี่หนึ่งเจ็ดโยโกอยู่เออ
มันเนาะ
เลขสามตัวด้วยเลขสามตัวด้วย
เลขสี่ก็อยู่ห่างหนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดนี่สิอยู่ติดกันเป็นหนึ่งเจ็ดเลยแหละ
ครับ
เลขสี่สิอยู่ห่างประมาณประมาณซ้ำนี้ก็มาจากเส้นนี่ซ้ำนี้เยอะ
อืม
ได้สาม
ประมาณสามสามเส้น
เลขหยังก่อ
เห็นหนึ่งเจ็ดแล้วมาเห็นสี่ที่หลัง แต่สี่อยู่ข้างหน้า
อืม
สี่แล้วก็หนึ่งเจ็ดแต่ว่าเขาอยู่ห่างสี่มัวมัวๆอยู่ทั้งพุ่น
แล้วคุณตาถูกถูกได้เท่าไหร่ครับ
ผมก็ถูกบ่หลายดอกก็ธรรมดาซื้อทิมๆไป
อืม
ก็ว่าถึกหวยนั่นแหละ
น้องสาวได้หลาย
น้องสาวเจ้าได้หลาย
น้องสาวก็ได้หกหมื่นกว่า
เดี๋ยวหกหมื่นกว่า
หมื่น
อืม
ที่จริงน้องสาวคอยนี่เลขหนึ่งเจ็ดเขาซื้ออยู่แล้ว เขาซื้อเก้าหนึ่งเจ็ด
อืม
แล้วเขาซื้อห้าหนึ่งเจ็ดแล้วคอยไปบอกคอยไปบอกว่าสี่หนึ่งเจ็ดอืม
อืมสิหันมาทางพี่เออ
หันเขากล้อง
นี่
ทั้งกล้อง
บอก
เออสี่น้องสาวน้องสาวถือเท่าไรก็ข่อยบ่ได้ยิน
อืม
สาวก็เลยสี่
สี่หนึ่งเจ็ดได้หกหมื่น
เจ็ดบ้านนี้
โอ
หกหมื่นก้ว่าโตละร้อยกว่ากว่านั่นแหละอืม
หกหมื่น หกหมื่นกว่า
นี่ก็
โอ
หวยบ้านเมืองเฮาเนาะจังว่าสิว่าจังได
้ แม่นโอ้ได้ซ้ำนี่ก็ดีใจแล้ว
เออคันเฮาบ่มีอันนี้เจ้าแต่มีอันใดที่คือคืนในชีวิตเฮาเนาะ
แม่นครับ
เออ
อืม
จักสิว่าจังได
อืม
แต่ผมขอเสือขอเสือเลย
ครับ
ผมว่าแต่พี่น้องสิถึกเบิดบ้านเอาไปเอามาบ่มีคนคนเห็นคือว่าไม่เห็นผมคนเดียววันนี้ผมเชื่อมองนี่แหละบัดนี้
อืม อืม บ่ก็บอกพี่น้องบอกเท่านี้
ผม
บอกพี่น้อง
มันหลายคนเนาะ
ผมตัดหญ้ามาแม่นบ่ผมมาจอดไปถามตะเจียงเฮือนข้างเคียง
ครับ
ครับ อันนี้เขามีรถจอดหลายๆเขาเฮ็ดหยังเขาว่าแต่ลุงพ่อนกเขาโยเขาขึ้นเฮือนหลังนี้ข่อยบ่ฮู้ว่า
อืม
มื้อนี้เขาขึ้นเฮือนบ่ก็ว่าก็บ่ทันบ่ทันขอพรรษาเนาะ
ครับ
มื้อนี้ไอ้เจียงเฮ็ดปากข่อยงัวออกลูกเป็นสร้างงัวออกลูกเป็นสร้างติก็ว่าข่อยเลยจอดไปเล่นมาเบิ่งนี่แหละเออมีแต่คนยืนหุ้มได้
อืมอืม อืม
เออแต่ว่าผมอยู่อ้อมๆไปเลยว่าก่อนผมสิขอมาผมผมก้มมาจังซี่ผมผมคลานไปจังซี่
ครับ อู้
เออผมคลานไปแล้ว
โอ้แสดงนำอ่ะ
เออเออซอง
ขอเบิ่งแน่เออ
ซองเลย
แบบนี้เลยแมันบ่นี่
เออขอเบิ่งนี่ก็เห็น
แบบนี้เลย
โอ
จังซี่เออ้
เออ ครับ
เออ
โอ้แสดง
โอ
เออ
สมบทบาทเออคาดมาดูจังสี่เลย
้ยหนึ่งเจ็ดโจโกอยู่เลยเออ
หนึ่งเจ็ดโจโกเลย
เจ็ดโจโกเลยก็เลยหันกลับหลังบอกป้าป้าป้ารวยเนาะ
ครับ ครับ
เออป้านี่เด็กหนึ่งเจ็ดบัดนี้ป้าก็เลยว่าว่านั่นเด้เขามาเห็นหนึ่งมาเห็นหนึ่งเจ็ดเอาแล้วมึงเจ้าบ่เห็นตีก็สั่นข่อยข่อยคือตัวนะ
อืม
ที่จริงผู้อื่นเขาเห็นโตอื่นบัดข่อยคือมาเห็นตรงแท้
อืม
เออบัดนี้ก็ข่อยก็บิไปอีบัดนี้ก็เห็นซีอยู่ห่างๆประมาณสามเส้น
อืม
บัดนี้ข่อยก็แปลไปก็สร้างกับซีขาซีนะเหมือนกับใส่ซีเลยที่บัดนี้สามโตบ่ต้องกลับซ้ำบัดนี้
อืมอืมบ่ต้องกลับ <laughs>
บ่ต้องกลัวเนาะมันโตแล้ว
เดี๋ยวถ้าเจ้าบอกแม่นจังซี่ ของวดวันที่สิบหกแน่เบิ่งให้แน่วันที่สิบหกนี่สิถึงนี่
วังหนึ่งเขาว่าเห็นมัวมัวแต่มันบ่แม่นเลขเลขแดงมันเป็นเลขดำ
เลขดำ
แต่ข่อยเห็นชัดๆเลยเลขดำบางหนึ่งนี่
งวดงวดวันที่สิบหกอ๋อ
เออเลขหยัง เลขหยัง
ข่อยเห็นศูนย์เจ็ดสอง
เลขหยัง
ข่อยเห็นศูนย์เจ็ดสอง
เลขหยัง
ข่อยเห็นศูนย์เจ็ดสอง
ศูนย์เจ็ดสอง
ศูนย์เจ็ดสอง
อืมข่อยเห็นบางหนึ่งในนี่
เอาเอา
อ๋อ
จักแม่น
งวดเอางวดวันที่สิบหกนี่เนาะ
เออวันที่หกเนี่ยเห็นเห็นเห็นบางหนึ่งนี่หวยออกแล้วเนี่ยข่อย
นี่แหละ
ครับ
มาบางหนึ่งอีกรอบหนึ่งได้บางหนึ่ง
มาอีกรอบหนึ่ง
บ่ อืม
ศูนย์เจ็ดสองข่อยเห็น
ศูนย์เจ็ดสอง
ศูนย์เจ็ดสอง
บัดผู้อื่นบ่ไม่เห็นอย่างอื่นว่าเห็นศูนย์เจ็ดสองแต่ว่าเป็นเลขสีดำ
โอ้
อืมนี่แหละข่อยดึงดึงหนังเบิ่งจังซี่เนาะ
ครับ
เออ
เห็นศูนย์เจ็ดสองเลย
เออ บางหนึ่งเห็นศูนย์เจ็ดสองแต่มันเป็นเลขดำไหนอันนี้ของข่อยมันเลขแดงบางหันน่ะนะ
ครับ อ๋อ
เลขคือเขาแกะแกะแกะแผลเป็นจังซี่นะแบบบ่มีขนเลยกรึกกรึกหนึ่งเจ็ดเลยมันนี่มันเห็นซีอยู่หัน
ครับ อืม อืม ครับ
ข่อยก็งงเบิดแหละไผว่าบ่เชื่อแต่ว่าข่อยเชื่อย้อนอีหยังเชื่อย้อนว่าชาวบ้านบ่เห็นคือข่อยบัดข่อยคือมาเห็นดีแท้เลขบ่ต้องแปลซ้ำหนึ่งเจ็ด
อืม อืม
แต่ข่อยเขียนยังบ่งามสักทีทำลายมือข่อยก็บ่งามหนึ่งเจ็ดงามๆเลยแหละบ่ต้องแปลเลย
อ๋อ ครับ
แต่ว่าเลขสี่สิมีขนทับในมัวมัว
บ่ได้บ่ได้แตะต้องเพิ่นนะ
คอยเขามาทางหัว
ครับ
มันมีแต่คนเยอะเยินคุ้มคอยคอยคอยมุดเขามาได้คอยคุกเขามาเลยคอยคอยขอให้คอยตำจากเขา
อืม
ที่คอยขอมาขอเบิ้งเลยนะ
ขอเบิ่ง
เออ
โอ้ได้สามตัวตรงๆเลย
เออคอยตีดากไฟฟ้าบุญป้านั่งข้างหลังเลยคอยว่าขอเบิ้งเลยเด้อบัดนี้ป้าตั้งจะได้มาว่าว่านั่นเด้เขาเห็นหนึ่งเจ็ดเอ้าก็นึกว่าเขาเห็นเห็นเบิดแล้ว
อืม
ไอ้ที่แค่นั้นบ่แม่นเขาเห็นคนละอย่าง
ครับ
อือป้าก็ยังเว่าอยู่นะ
สาธุเออ
คันว่าจังใดก็ของใจจังใดก็มื้ออื่นน่ะมาเข้าฝันข่อยคืนนี้ก็ได้ใครงวดต่อไปหรือว่า บอกบ่ชัดเจนหรือจังใดก็ค่อยเว่ากันทีหลังก็ได้คันว่ามีหยังสิเว่า
เลขสามโต้บนหนึ่งเอาบอกแน่
ที่เห็นว่าหันน่ะ
เห็นบนหนึ่ง
ที่เห็นวังหนึงนี่
ครับ
ศูนย์เจ็ดสองนี่
ครับ
มันคือบ่คันคือก็ไปย้ำให้ข่อยอีกเทื่อนึงเด้อมันเป็นเลขสีดำ
ครับ
ไอ้ที่ว่าสี่หนึ่งเจ็ดมันเป็นเลขสีแดงน่ะนะ
อ๋อครับครับ
อืมครับผมเนาะแค่นี้เนาะ
สาธุครับผมสาธุสาธุ
นั่นว่ะ
นอนหลับธรรมดา
นอนรับธรรมดาใช่ไหม
บัดนี้แต่ว่าแต่ว่าเจ้าของเพิ่นว่ามันยุบได้นี่ข่อยก็ว่ายุบคือกัน
อืม
มันบ่ใหญ่คือแต่ก่อน มันยุบได้คือจังมันแห้งไปในตัวมันบ่ข่อยยังว่าอยู่
ครับ
มันบ่คือเก่าอืมที่มันเย็นคือเก่า
จังคนนอนหลับ
เออมันเย็น
เที่ยงคนเย็นนะ
เออมันเย็น
เป็นคนเฮาก็ว่าออกไปเที่ยวกันนอนหลับออกไปเที่ยว
สาธุสาธุอ่ะ
ซื้อหยังล่ะซื้อหยังล่ะเพิ่น
อืมขอลาเพิ่น
ไปครับ
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ